ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านเนาะค่ะ พี่น้องทั้งบ้านสู้ผู้สู้คน เช้านี้เนาะค่ะ มือดีละเด้อพี่น้อง สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบแปด เออเออหมดกัดพี่น้องง่ายมองก่อน อยู่ใกล้ๆโพ้นปูนะคะหมดเลยกัด ค่ะมื้อนี้แม่เบิกทรัพย์กะ เอฟ ซี โทรเข้ามาตามไลน์ มีลายเลขโพดเนาะ เด็กรับวงใน ก็ไปแล้วบัดนี้สิเป็นเลขของเบิกทรัพย์นาคีเนาะค่ะที่เคยได้อยู่น้ำโพนปู งวดที่แล้วได้หนึ่งสามแต่ว่าหันบ่ซื้อเนาะ ค่ะงวดนี้นะคะถ้าถืกนะคะ จะสร้างงาสีปทุมมาเนาะค่ะ จะสร้างงาสีปทุมมาเพราะตอนนี้มีแต่องค์ปู่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเอาผู้ใด สิถืกหลาย ผู้ใดถืกหลายกับมือนักใจสปอร์ตละค่ะมือนี้มีคนมาอธิษฐานจิตไว้หลายคนอยู่สำหรับลานธรรมนาคเทวีของแม่เบิกทรัพย์เนาะค่ะเนาะ เขาบอกว่าถ้าถูกสามตัวตรงแม่เบิกทรัพย์งวดนี้จะสร้างหญ้าให้เลย ให้งบไปเลยสี่หมื่นว่างั้น ให้งบไปเลยสี่หมื่นว่าสันเอ้ยว่าเจ้ามักตัวใดเราว่าสัน เพิ่นก็ว่าสิซื้อน้ำมัน เบิกทรัพย์นี่ล่ะป้าดพี่น้อง นกมาเฮ็ดห้างใส่เบิ่งติล่ะ อืมนกมาเฮ็ดห้างใส่ มาเฮ็ดห้างใส่ไฟมาอยู่ เบิ่งพี่น้องนกกำลังมาเฮ็ดห้างใส่ หน้า ศาลปู่ศาลย่าเนาะ ค่ะ นกเด้อนี่พี่น้องป้าดสิบ่ถือเลขซะบ่ เบิ่งนกขนอันเศษหญ้ามาอันหม่องศาลปู่ เต็มหมดมันสิมาเฮ็ดห้าง โอ้พุ่นนะ ทำความสะอาดให้เพิ่นก่อน จักเบิด อ่ะบาดนี้ เบิกทรัพย์กะ มั่นใจคือเก่าเนาะค่ะ มั่นใจตัวใด ไผเห็นคลิปนี้ให้รวยสุผู้สุคนเด้อค่ะ ตอนนี้นั่งอยู่หน้า หอปู่หอย่าเนาะค่ะกกราบขอบพระคุณสายบุญทุกท่านที่เข้ามาติดตาม เบิกทรัพย์นาคี เบิกทรัพย์พารวยทางช่อง YouTube ระวังเพจปลอมนะจ๊ะเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บนะคะ ไม่เก็บเงินเข้ากลุ่มเข้ากลุ่มฟรีนะคะ ในเพจก็จะเบิกทรัพย์พารวยเท่านั้นนะคะ ในเฟซก็จะพิมพ์พรเบิกทรัพย์แล้วก็ เบิกทรัพย์พารวยนะคะ จะบ่มีเบิกทรัพย์นาคีเนาะค่ะถ้า เอฟ ซี ติดตามแสดงว่าเพจปลอมเด้อ ค่ะเมื่อคืนก็ ฝันดีดีฝันว่าได้ขึ้นเครื่องไปเที่ยวลาว ขึ้นเครื่องบินบาดนี้ พอขึ้นไปนั่งแล้วขึ้นไปนำผู้หญิงผู้หนึ่งแล้วก็ เด็กน้อยผู้หนึ่งโอ้ย นกมันสิเฮ็ดหังใส่ศาลปู่ สิโศกอยู่ดอก เพิ่นก็เลยว่าเสียงมันดังตีดๆในกระเป๋าเบิกทรัพย์เพิ่นก็เลยไล่ลงมา ก็เลยไล่ลงมา ว่า มีสิ่งแปลกปลอมขึ้นมาบ่ให้ขึ้นเครื่องบินก็เลยลงมาข้างล่าง ไปก็เด็กน้อยผู้ชายผู้หนึ่ง ก็เลยว่าโอ้ย บ่ไปดอกฝั่งลาวว่าซั่น หาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยเอาเงินฝั่งไทยนี่ล่ะเลยว่าในความฝัน แสดงว่าเลขปู่สิเข้าเนาะค่ะเลขย่าสิเข้า ปู่กับย่ามาบอกในฝันสาธุต่อหน้าปู่ย่าขอให้ถูกเลขล่างเลยเด้อเลขที่ปู่ย่ามาบอกลูกบอกหลาน เพิ่นบอกว่าเลขล่างน่ะมันสิออกห้าสามกับห้าเก้าเพิ่นว่าสองหางที่ เอฟ ซี รอสาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะ อังากะสะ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 อหังนุกาอหังนุกาอหังนุกาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตยัตโนยัตนังยัตตังยัตติอุอุอีปริพันตังพันติสังโฆนะโมพุทธายะ ขอให้เลขมือนี่เป็นของเบิกทรัพย์นาคีขอให้ถือสามโตสองโตด้วยเถิด เอฟ ซี ที่เขามาเห็นก็ขอให้ถือให้ได้ไปนำกันเด้อค่ะเด้อ ปู่กับย่าให้มาแขนแขนคือห้าสามกับห้าเก้าลางยางเดียวลางยางเดียวเนาะค่ะฟันเราเพิ่นยืนอยู่หน้าอันโพ่นใหม่นี่เนาะค่ะเนาะหน้าล้านปูล้านยานี่เนาะค่ะที่ เอฟ ซี เห็นอยู่นี่ ฟันเราเพิ่นมายืนให้เด็กอยู่นี่ เด็กฝันก็มีซ้ำนี่ล่ะค่ะที่เพิ่นมาบอกเป็นตัวเป็นตน เมื่อนี้ก็เสร็จสรุปแล้วก็มาฝันเมื่อคืนว่าได้ขี่มอเตอร์ไซค์ลูกชาย ทะเบียนลูกชายนั่นเจ็ดหกเก้าเจ็ดเนาะค่ะ ก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้นำแน่เป็นกำลังใจมาลุ้นว่าเบิกทรัพย์สิซื้อเลขถูกบ่มื้อนี้ โอ้เจนุชไปละพี่น้องไปไส คุณไปละไปละซื้อเลขบ่ โอ้เอาไปไป <laughs> อย่าลืมห้าสามกับห้าเก้า <laughs> โอ้ยมื้อนี้กำลังไปซื้อเลขค่ะบรรยากาศอยู่ลานถ้ำ สาธุให้ถือได้แม่เนาะผู้ใดที่จะมาอธิษฐานจิตเนาะค่ะเบิกทรัพย์ก็ได้ขึ้นคู่ขึ้นค่ายไว้แล้ว มาฐานจิตเอาคนที่มาครั้งแรกเนี่ยนี่ จะกลับไปฝันแล้วก็ถือเลขสู่คนเป็นปาฏิหาริย์เป็นแปลกๆอยู่ ถ้าความจักหน่อยสาเหตุที่ได้มาสร้างจุดนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี ที่เป็นแฟนคลับจริงๆ ติดตามมาตั้งแต่แรกเนาะจ้ะ เขาจะฮู้ดีเนาะค่ะว่าสร้างย้อนสายบุญสายพญานาค อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ หลายๆคนก็บ่เชื่อ หลายๆคนก็เชื่อ แต่ว่านี่ความเชื่อส่วนเบิกทรัพย์นี่ละ แต่กี้ฝันเริ่มจากความฝันค่ะ ขายอยู่ในตลาด ฝันว่าปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาจากเมืองคำชะโนดให้บริวารมาฮับเอาเป็นผู้หญิงกับผู้ชายใส่ผ้าขาวเบิดสุดมาฮับไปคำชะโนด ไปแล้วไปกราบปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาครั้งแรกเลย คือย่าศรีปทุมมาผูกแขนเอาเบิกทรัพย์ เพิ่นก็เลยบอกว่า ลูกหลาเอ้ย สูงเพียงฟ้าให้เฮ็ดโตเสมอดินเนาะค่ะ จะขอเล่าประวัติในคลิปเพื่อว่ามื้อใดมื้อหนึ่ง เอฟ ซี ได้เข้ามาฟัง กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อประวัติความเป็นมาที่ได้มาศรัทธาปู่พญานาคคำชะโนดเนาะ เพิ่นก็ผูกแขนเอา หลังจากนั้นเพิ่นก็มาฮับไปซุมื้อซุมื้อตั้งแต่สมัยคำชะโนดบ่ทันได้ดัง เบิกทรัพย์ถือเลขเก้างวดติด ถือซุงวดซุงวด เขาละว่า อีนี่มันคือฮู้จักเลขว่าเลขสิออกหยังว่าซั่น เจ้ามือจนบ่ขาย และที่สำคัญเขาหาว่าเบิกทรัพย์เป็นปอบพุ่นเด้แต่กี้นะสิเป็นปอบจั่งใดคนถือเลขซื่อๆเลยว่า ถือสามตัวก็ถือสองตัวก็ถือก็เลยกลับคืนไป แต่ว่าถืองวดใดสิเป็นแปลกอยู่ว่าเจ้าของนี่สิไปตื่นอยู่คำชะโนดเพิ่นสิมาฮับเอา ก็เลยสั่งความลูกกับผัวกับแม่ไว้ว่า ถ้าเกิดมื้อหนึ่งนอนบ่ตื่นก็แสดงว่า ไปอยู่ในเมืองคำชะโนดเด้อเจ็ดมื้อเด้อจังเผา เพราะว่าในเจ็ดมื้อถ้าบ่คืนมาก็แปลว่าไปเลย แต่ว่าถ้าคืนมาก็ถือว่ามีชีวิตรอดมาคือไปเที่ยวเมืองบาดาลกับปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาเด้อว่าซั่น ในฝันหันว่า โอ้ยในความจริงนี่ล่ะ พอหลับไปคืนใดก็ไปตื่นแต่คำชะโนด หลับไปคืนใดก็ไปตื่นแต่คำชะโนด เบิกทรัพย์ก็เลยว่า มันสิแม่นบ่ สิบ่ตุยซะบ่ซั้นเดะ คิดว่าเจ้าของสิบ่ยัง เป็นใจบ่ดี แต่ว่าถืกเลขจนได้รถสามคันสี่คันสมัยนั้นรุ่งแรงเนาะค่ะ ก็เลยปรึกษากันว่า แฟนก็เลยว่า โอปอก็เลยว่า เบิกทรัพย์แต่กี้ก็บ่ได้มาเฮ็ดช่องเนาะ เจ้าอย่าเอาเงินถืกเลขต่อเจ้าไปเอาเงินค้าขายต่อว่าซั่น ย้านเจ้าตุ้ยเพิ่นว่า ก็เลยเข้าคำชะโนดไปบอกเพิ่นว่า ลูกบ่อยากถืกเลขแล้ว ลูกอยากค้าขายดีว่าซั่น คันสิถือก็สามงวดเรียงแล้วก็หยุดเที่ยหนึ่งเลยว่าจั่งซี้ กลับมาแล้วแม่นอีหลีสามงวดเรียงหยุดเที่ยหนึ่ง หลังจากมาก็เลยเป็นห่างๆมากสำหรับสายเลขเนาะ แต่กี้ก็บ่คิดว่าสิได้มา บ่คิดบ่ฝันสิได้มาสร้างลานธรรมแล้วก็สิได้มาบอกเลข เอฟ ซี เด้ เฮ็ดเองซื้อเองฝันเองบ่สนเลขไผเนาะ แต่กี้ซื้อน้อยๆแค้นๆ ก็เลยขอปู่ได้ตัวนี้เด้อพี่น้องไปเบิ่งเลขนำกัน นี่เป็นเลขฝันสองตัวเท่านั้นเนาะค่ะ แล้วก็เลขอยู่ขอโพนปู่มื้อนั้นรูปเอาอยู่ต้นไม้ได้หนึ่งศูนย์เก้านะคะ แต่ชอบเก้าหนึ่ง เลขที่ชอบมีสามหางเนาะค่ะ แล้วก็สี่หกนี่เห็นอยู่ต้นไม้เป็นเลขล่าง แล้วก็สี่สี่สี่ศูนย์เนาะ ป้ายรถได้มาใหม่เจ็ดหกเก้าเจ็ดเนาะค่ะ อันนี้เป็นเพียงแนวทางชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เอฟ ซี จังใดก็ให้โชคให้มาให้ปังๆสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ เห็นคลิปนี้ก็กดแชร์นำแน่เด้อจ้า เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิออกตัวใด มื้อนี้ก็มาลุ้นกันเนาะจ้าเนาะ